สนามข่าว 101
ครับคุณผู้ฟังครับกลับมาคุยกันต่อนะครับเรื่องใหญ่เรื่องหนึ่งนะครับในยุคของการปฏิรูปนี้แล้วก็พูดกันเยอะพูดกันบ่อยมากและเป็นปัญหาจริงๆเรื่องของการศึกษานะครับและเมื่อเร็วๆนี้เนี่ยก็ดูเหมือนว่ามีภาพสะท้อนที่ทำให้เห็นว่าทางรัฐบาลเองเนี่ย
ครับ อืม อ่าฮะ
ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มาก
ครับ
นะครับแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงในเชิงโครงสร้างเลยนะครับนั่นก็คือการออกประกาศใช้อำนาจคสช.ตามมาตรา 44 นะครับในการที่จะเปลี่ยนโครงสร้างนะครับ
อ่า
ยุบสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาแล้วก็จัดโครงสร้างการศึกษากันใหม่เนี่ยนะตรงนี้ก็เป็นประเด็นซึ่งวันก่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการพลเอกดาว์พงษ์รัตนสุวรรณก็ออกมาชี้แจงว่าไอ้ประกาศที่ว่าเนี่ยนะครับมันออกมาด้วยเหตุผลอะไรแล้วมันจะทำให้เกิดอะไรขึ้นบ้าง
ครับ ครับ
นะครับท่านก็พูดถึงเรื่องการมันขาดการบูรณาการอะไรต่างๆก็พยายามจะบูรณาการเข้าด้วยกันนะครับการแต่งตั้งโยกย้ายบุคลากรซึ่งที่ผ่านมาก็มีปัญหาอะไรทำนองนี้เดี๋ยวเรามาฟังอีกหนึ่งมุมมองนะครับจากท่านศาสตราจารย์ดร.พิริยะผลพิรุณจากคณะพัฒนาการเศรษฐกิจสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์นิด้านะครับเรื่องเกี่ยวกับแนวทางการปฏิรูปการศึกษาแล้วก็
อ่า ครับ อ่า
มุมมองของท่านต่อการใช้มาตรา 44 เพื่อปรับปรุงคุณภาพการศึกษาในภูมิภาคนี้นะครับจะเป็นอย่างไรไปติดตามกันนะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ครับ อาจารย์ครับก่อนอื่นเลยนะครับอยากจะให้อาจารย์ช่วยอธิบายนะครับว่าไอ้มาตรา 44 ซึ่งออกมาวันก่อนเนี่ยนะครับเรื่องเกี่ยวกับการปรับปรุงโครงสร้างทางการศึกษาเนี่ยนะครับ อธิบายให้คนที่ไม่ได้อยู่ในแวดวงการศึกษาเข้าใจง่ายๆว่ามันเกิดอะไรขึ้นเขาเปลี่ยนอะไรเขาทำอะไรแล้วผลมันจะเห็นอะไรบ้างครับอาจารย์
อ่า
โดยหลักการเนี่ยเนื่องจากว่ากระทรวงศึกษาเป็นกระทรวงที่มีขนาดใหญ่นะครับแล้วก็มีการกระจายอำนาจมีบริบทอะไรต่างๆที่มีขนาดใหญ่มากนะฮะอย่างที่เราทราบกันดีว่าการศึกษาก็เป็นงบประมาณก็จะสูงที่สุดนะครับ
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยในการ จัดระบบการศึกษาเนี่ย นะโดยหลักการจริงๆแล้วเนี่ยก็คือ ผมเข้าใจว่าคงพยายามที่จะในการที่ทำอะไรแต่ละทีเนี่ยเพราะจากว่ามีการกระจายอำนาจกันเยอะมากเนี่ย
ฮะ
ทำอะไรแต่ละทีค่อนข้างจะยากเพราะในปัจจุบันที่ผ่านมาระบบการศึกษาของเราเราก็ให้บทบาทกับตัว
อือฮึ
ท้องถิ่นหรือตัวชุมชนหรือตัวไม่ต้องตัวเขตวิทยาศาสตร์ค่อนข้างจะเยอะมาก
ครับ
ครับ
นะฮะแต่เนื่องจากว่าโอเคผลการศึกษาหรือคุณภาพการศึกษาที่ออกมาที่เราก็ทราบกันดีแล้วว่ามันก็ไม่ค่อยดีนะหรือไม่น่าค่อยน่าพึงพอใจนะ
อ่า อือฮึอือฮึ
ผมเข้าใจว่าโอเคนั้นในรัฐบาลชุดนี้เนื่องจากว่าน่าจะมีอำนาจพอสมควรในการที่จะ จัดรูปแบบใหม่เนี่ยเพราะฉะนั้นด้วยตัวกฎหมายตัวมาตรา 44 เนี่ยนะฮะโดยหลักการโดยส่วนตัวผมยังเห็นไม่ค่อยชัดเจนว่าตกลงเนี่ยจะทำอะไรกันแน่เพียงว่าด้วยตัวหลักการเองเนี่ยเขาก็พยายามที่จะ
ฮะ
เข้าไปจัดแจงเข้าไปควบคุม
อือฮึ
อะไรใหม่นะแต่ว่าตัวแต่มันเรื่องของการจัดการนะเรื่องของการจัดการเรื่องของการพยายามเข้าไป
อืม ฮะ
จัดการกฎระเบียบจัดการเรื่องของผู้มีอำนาจต่างๆนะแต่ว่าโดยภาพรวมเนี่ยผมเองก็ยังไม่ได้เห็นภาพชัดเจนว่าเขาจะทำอะไร
ฮะ
ครับ
นะเพียงแต่ว่าตัวหลักการง่ายๆของการพัฒนาการศึกษาเนี่ยจริงๆแล้วเราต้องมองให้ จริงๆอาจจะ เชิงตรงกันข้ามนิดนึงก็คือว่าการศึกษาที่ดีเนี่ยนะฮะจริงๆมันต้องมีความแตกต่างกัน
อืม
นะมีความแตกต่างกันในแต่ละบริบทของพื้นที่ในแต่ละบริบทของชุมชน
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องนอกจากว่ามันมีความเหลื่อมล้ำกันเยอะ
ฮะ
ข้อกังวลข้อหนึ่งก็คือว่าการจัดการแบบรวมศูนย์เนี่ยมันจะทำให้ความแตกต่างกันเนี่ยลดลงหรือเปล่า
ฮะ
อือฮึ
นะหรือจะคิดแบบเดิม
อ่าฮะ
หลายคนนักการศึกษาหลายคนบอกว่ามาตราแบบเนี้ยจริงๆกับเหมือนกับเมื่อ 30-40 ปีที่แล้วที่เราจะมีรัฐบาลคล้ายๆกันนะ แต่ว่าณตอนนั้นเนี่ยมันเป็นอะไรที่ยังไม่มีบริบทความแตกต่างที่มากเหมือนในปัจจุบัน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้ การจัดแบบกรณีของการรวมศูนย์หรือการมีอำนาจเป็นส่วนกลางเนี่ยค่อนข้างได้ผล
อือฮึ
ฮะ
นะแต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยจากที่บอกไปมีความแตกต่างกันเยอะมากเนี่ย
อือฮึ
ข้อกังวลผมข้อหนึ่งก็คือว่าเรายังไม่เห็นภาพว่าการจัดการแบบรวมศูนย์เนี่ยจะนำมาสู่ความการศึกษาที่หลากหลายนะแล้วก็แตกต่างใน
อือฮึ
ฮะ
แต่ละชุมชนได้หรือไม่นะครับ
ฮะฮะ
อือฮึอือฮึ
เอ๊ะอาจารย์ครับมีคนพยายามอธิบายแล้วที่ผมตรวจสอบดูเนี่ยว่า ไอ้โครงสร้างปัจจุบันเนี่ยไอ้เรื่องการกระจายอำนาจไปเนี่ยคือด้านหนึ่งก็เป็นหลักการที่ดีเพียงแต่ว่า
อ่าฮะ
ครับ
สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือว่าอำนาจที่มันถูกกระจายไปเนี่ยมันกลายเป็นตัวขัดขวางในการเวลาจะผลักดันอะไรไปสักเรื่องหนึ่งเนี่ยมันยุ่งยากมันทำอะไรได้ช้ามากเลยแล้วมันก็กลายเป็นเรื่อง
ครับ
จุดที่ทำให้บรรดาพวกองค์กรครูทั้งหลายแหล่โครงสร้างต่างเนี่ยก็เป็นพูดง่ายเป็นอิทธิพลเป็นเจ้าเมืองในวงการกันแต่ละจุดแต่ละจุดทำอะไรก็เลยลำบากที่จะผลักดันตรงนี้ในเรื่องของการปฏิรูปมันมีส่วนไหมครับอาจารย์นะ
ครับ ก็มีส่วนหนึ่งเพียงว่าการกระจายอำนาจในปัจจุบันเนี่ยเรายังไม่เอา ตรงการคือเราให้แบบให้ชุมชนต่างๆมีการเริ่มจะจัดระบบการศึกษากันได้นะ
อืม
ฮะ
เพียงว่า
ครับ
เราให้เขาทำได้แต่เรายังไม่มีการประเมินเขา
อืม
อือฮึ
ที่ผ่านมาหมายถึงว่าถ้า
ฮะ
อืม
เกิดว่าจัดได้ดีจัดไม่ดีเนี่ยปัจจุบันเราไม่มีผลเรื่องของผลตอบแทนครู
อืม อ่า
ไม่ได้อ้างอิงกับคุณภาพการศึกษา
ครับ
ผลตอบแทนหรือการเลื่อนขั้นของผอ.เองก็ไม่ได้อยู่กับภาคการศึกษาหมายความว่าถ้าผมเป็นผอ.ผมก็มีอำนาจส่วนหนึ่งแต่ผมไม่จำเป็นที่จะต้อง
อ่าฮะ อือฮึ
มาทำให้คุณภาพการศึกษาดีเพื่อจะเลื่อนขั้นการเลื่อนขั้นผมจะขึ้นอยู่อย่างหนึ่งเพราะฉะนั้นคือเรามีการกระจายอำนาจแต่เรายังไม่มีการประเมิน
อ่า อ่า อ่า
ประสิทธิผลของการกระจายอำนาจนะแล้วที่ผมได้กระจายอำนาจโดยภาพรวมเป็นเรื่องที่ดีเพราะว่าเป็นเรื่องของการที่ให้บทบาทกับชุมชนให้บทบาทกับท้องถิ่นในการจัดการศึกษาที่
ฮะ
อ่าฮะ
จะเอื้อต่อการพัฒนาท้องถิ่นเขานะ
ฮะ เอ๊ะอย่างตอนนี้เองเนี่ยก็มีท้องถิ่นที่จัดการศึกษาอย่างเช่นโรงเรียนในสังกัดเทศบาลโรงเรียนสังกัดอบจอะไรแบบนี้ก็มีหลายที่
ครับ
พอมีตัวเลขหรือมีการวิจัยอะไรไหมครับว่าผลสำเร็จของการทำไอ้แบบเนี้ยที่ท้องถิ่นจัดการศึกษาเองเนี่ยมันดีกว่าการที่ส่วนกลางทำหรือไม่แค่ไหนอย่างไรครับอาจารย์ตรงนี้เรามีข้อมูลไหมฮะ
ครับ งานวิจัยในบริบทของทั้งประเทศเลยเนี่ยยังไม่เห็นนะ
ฮะ
อือฮึ
ก็จะเป็นของกรณีศึกษาว่ากรณีศึกษาในแต่ละท้องถิ่นเนี่ยคือหลักการเขาจะมีหลักสูตรแกนกลางว่าโอ
อ่าฮะ
ครับ
เคกระทรวงกำหนดว่าต้องยังไงบ้างกับอื่นๆก็คือท้องถิ่นก็จัดไปว่าต้องมี มีระบบนั้นเพียงแต่ว่าจุดอ่อนมันอย่างหนึ่งก็คือว่าบุคลากร
ฮะ
ครับ
นั่นหมายความว่าตัวครูหรือว่าตัวงบประมาณเนี่ยมันต้องไปตาม
ฮะ
อืม
เนี่ยปัจจุบันที่งานวิจัยที่พบว่า โดยท้องถิ่นที่พบว่าประสบความสำเร็จเนี่ยปัจจัยง่ายๆข้อแรกก็คือหนึ่งก็คือผู้นำดีหมายถึงว่าตัวอาจารย์ใหญ่ตัวอะไรเนี่ยเขามีบทบาทการอยาก
อ่า
ครับ
จะพัฒนาสูงตัวอบตก็เอาด้วย
ฮะ
ครับ
กับสองก็คือ เขาสามารถดึงมีออโตโนมีที่สามารถรับครูที่มีคุณภาพได้
อ่า
อืม
นะแต่ปัจจุบันเนี่ยท้องถิ่นจำนวนมากเนี่ยเราไม่ได้มีสองปัจจัยนี้
ฮะ ฮะ
ครับครับ
นะก็คือตัวอบตเองก็ยังไม่เห็นภาพตัวครูเองที่จะดึงครูที่มีคุณภาพเองก็ยังไม่ได้
ฮะ
อ่านี่ครู
นะเพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็เลยมีทั้งปัจจัยที่สำเร็จและไม่สำเร็จ
อ่า
ครับ
เพราะมันก็จะกลายเป็นว่ามันขึ้นอยู่ที่ความพร้อมของแต่ละท้องถิ่นอ่ะถ้าเป็นจังหวัดใหญ่ๆจังหวัดท่องเที่ยวมีธุรกิจมีเงินสะพัดอะไรต่างๆก็มีอำนาจในการที่จะดึงบุคลากรสร้างบุคลากร
ใช่ครับ
จัดการศึกษาเองได้พร้อมมากกว่าอย่างนี้ใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับเพราะบริบทความเหลื่อมล้ำของแต่ท้องถิ่นก็เป็นอีกมิติเยอะแล้วมีโรงเรียนอีกเกินครึ่งที่เรียกว่าเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก
อ่าฮะ อ่าฮะ
ที่มีครูอยู่ไม่แค่ไม่ถึง10 คน
อืม
นะนักเรียนก็มีจำนวนน้อยมากอย่างเงี้ยครับแล้วก็มันความแตกต่างตรงนี้มันเลยทำให้
อืม
ความแตกต่างของความพร้อมในการจัดก็จะไม่เหมือนกัน
ครับครับพอมีมาตรา
อืมครับ
14 ออกมาแบบนี้แล้วมันพอที่จะประสานกันได้ไหมครับในระหว่างการที่จะดึงอำนาจส่วนหนึ่งไว้ในการสั่งการผลักดันจากส่วนกลางแต่ว่าอีกส่วนหนึ่งในท้องถิ่นที่เขามีความพร้อมอะไรต่างๆแล้วพอที่จะปล่อยให้เขาได้ทำอะไรด้วยตัวเองได้
คือมาตรา 44 เนี่ยเท่าที่เห็นดูเขาบังคับใช้ในเฉพาะในกระทรวงศึกษาธิการ
อ่าฮะ
นะแต่ว่าเรื่องของท้องถิ่นเนี่ยมันคือเรื่องของการกระจายไปสู่กระทรวงมหาดไทย
อ่าฮะ
นะฮะไปถึงการใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยมันคือเรื่องของบูรณาการเนี่ยมันคือเรื่องของการทำงาน
ผู้ว่าครับ อืม
พูดง่ายๆคือมันต้องมีเรื่องของกระทรวงอื่นเข้ามาเกี่ยวข้อง
ฮะ
อืม
ครับ
ดังนั้นตรงนี้ผมเลยบอกว่าผมยังไม่เห็นภาพว่าเขาจะทำอะไรโอเคมีการลงพยายามจะทำอะไรบางอย่างแต่ว่ายังไม่เห็นภาพว่าจะทำอะไร
อืม ฮะ ฮะทีนี้เ
อ่าฮะ
นะครับ
อาละอาจารย์อาจจะยังไม่เห็นภาพของสิ่งที่รัฐบาลเขาประกาศออกมานี่ในมุมของอาจารย์ภาพของอาจารย์ที่คิดไว้แหละครับอะไรที่มันจะต้องเปลี่ยนแปลงถ้าเราจะปฏิรูปการศึกษากันจริงๆจากสิ่งที่มันเป็นอยู่ตอนนี้ครับ
ครับขั้นแรกเลยผมคิดว่า เราต้อง เปลี่ยน attitude ใหม่หมดเลย
ทัศนคติ
นะทัศนคติกับการศึกษาต้องเปลี่ยนใหม่หมดเลยยกตัวอย่างเช่นผมขั้นแรกเลยเนี่ยเรามองการศึกษาเหมือนกับเป็นคนโง่คนฉลาดนะ
อืม อืม
อืม
พอเรามองเป็นคนโง่คนฉลาดเนี่ยเราก็จะมีการสอบอะไรต่างๆที่เราเข้าไปวัดเด็กเช่นโอเน็ตอะไรก็ว่าไปเนี่ย
ฮะฮะ
แต่จริงๆการศึกษาเนี่ยผมมองว่ามันเป็นเรื่องของการให้ความรู้คนนะฮะ
ฮะ
หมายถึงว่ามันมีแต่รู้หรือไม่รู้มันไม่ได้มีโง่หรือฉลาดเช่น
อืม
ครับ
คนในท้องถิ่นนี้อาจจะเก่งปลูกข้าวคนในเมืองอาจจะเก่งภาษามันรู้คนละอย่างกัน
ฮะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าจุดข้อแรกก็คือว่า พอเรามองว่ารู้หรือไม่รู้เนี่ย ไอ้เกณฑ์การวัดที่เป็นเชิงของไอ้โอเน็ตหรือคะแนนอะไรพวกนี้ผมมองว่าไม่ค่อยแฟร์นักสำหรับโรงเรียน
อืม
อืมอืม
ที่ไม่ได้มีความ
ฮะ
อืม
พร้อม
ครับ
อืม
แต่พอมีความพร้อมเสร็จเอาตรงนี้เข้าไปวัดเสร็จเนี่ยมันเป็นอะไรที่เหมือนกับเป็นการทำร้ายเขาอะนะ
ฮะ
อ่าฮะ
เขาไม่พร้อมอยู่แล้วจะเอาเกณฑ์อะไรก็ไม่รู้ไปวัดอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
นะครับเพราะฉะนั้นผมมองว่าในการที่จะจบของอย่างหนึ่งก็คือเปลี่ยนจุด ตรงที่จุดเสร็จเนี่ยให้คุณค่ากับในส่วนของแต่ละพื้นที่
เปลี่ยนนี่เปลี่ยนทัศนคตินี่ทัศนคติของใครครับอาจารย์ของใครที่จะต้องเปลี่ยนก่อน
เป็นสติครับสติ ของผู้กำหนดนโยบายของผู้กำหนดนโยบายและของทุกคนไม่ว่าจะเป็นผู้กำหนดนโยบายตัวพ่อแม่ผู้ปกครองเด็กก็ตามเนี่ย
อ่า ฮะ
อืมอืม
ฮะ
นะคือเรากำหนดนโยบายแบ่งออกเป็นศูนย์กลางคืออยู่กรุงเทพมหานคร
ฮะ
อ่าฮะ
เราก็มองว่าเฮ้ยโลกมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้ทักษะเด็กไทยต้องเก่งอย่างนี้แต่จริงไม่มีความจำเป็น
อ่าอ่า อ่า
อืม
ขนาดนั้น
ฮะ
นะเพราะว่าแต่ละท้องถิ่นมีความต้องการไม่เหมือนกัน
ฮะ
อ่าฮะ
นะฮะแล้วจากนั้นเนี่ยพอ attitude เสร็จแล้วเนี่ยตัวชี้วัดแต่ละตัวเนี่ยมันก็ต้องแตกต่างกันตามท้องถิ่นท้องถิ่นก็ต้องมีบทบาทในการบอกด้วยว่าเฮ้ยผมสอนเด็กมาเพื่อปลูกข้าวเป็นนะ
อืม
อ่าฮะ
อืม
งั้นผู้เด็กผมอาจจะไม่เก่งภาษาจีนไม่รู้ภาษาจีนแต่ถ้าเป็นจังหวัดท่องเที่ยวบอกว่างั้นภาษาจีนมีความสำคัญ
อืม
ภาษาอังกฤษมีความสำคัญเป็นต้นว่าตัวชี้วัดต้องมีความแตกต่าง มีหลักสูตรเกณฑ์การบ้างแต่ตัวชี้วัดต้องมีความแตกต่างในแต่ละที่ซึ่งมันจะมาสู่การประเมินบุคลากรอย่างครูใหญ่อย่างเงี้ยมันก็ต้องมีที่เป็น
ฮะ ฮะ
tailor-made นะฮะเสื้อตัวเดียวกันมันใช้ด้วยกันไม่ได้
อืม
อืม
นะหลังจากนั้นเนี่ยตัวงบประมาณตัวต่างๆนานาเนี่ยมันก็ต้องไปตามความต้องการของแต่ละพื้นที่อีกทีหนึ่งเพราะปัจจุบันงบประมาณเราเป็นแบบจัดสรรเป็นรายหัว
ครับ อืม
รายหัวมันหมายความว่าโรงเรียนเล็กๆก็ได้น้อยโรงเรียนใหญ่ๆก็ได้มากอย่างเงี้ยมันก็ไม่ช่วยอะไร
ฮะ
ครับ
ฮะ
นะครับก็เรียงไปอย่างนั้นนะฮะ
อ่าฮะอ่ามันต้อง
เป็นคร่าวๆนะครับ
ครับเริ่มต้นตั้งแต่ทัศนคติเลยใช่ไหมอาจารย์ถ้าหากว่าปรับตรงนี้ได้แล้วเดี๋
ใช่ครับเรื่องสิ่งเปลี่ยนใหม่หมดเลย
ยวอะไรอื่นๆมันจะตามมาเองจากทัศนคติที่ปรับไปนะฮะถ้า
ครับ ครับผม
ดูแล้ว มันจะทำยากไหมอาจารย์ถามจริง
<laughs> มันทำค่อนข้างยากเพราะเราแข่งกับกระแสโลก
ๆอ่าฮะ
อืม
แต่ว่าก็ไม่ใช่ว่าทำไม่ได้มันก็มีโรงเรียนที่เขา โรงเรียนทางเลือกอย่างเงี้ยแต่ที่เรารู้จักกันดีนะฮะโรงเรียนที่แบบไม่มีการสอบเลยเนี่ย
อ่าอ่า
อ่า
เน้นถ้าสิบอกว่าเน้นว่าเด็กป.1 เนี่ยเราเรียนเพื่อสนุกให้สนุกก่อน นะแล้วค่อยเรื่องการสอบมีความจำเป็นอย่างเงี้ยหลายๆอย่างมันสามารถที่จะยกเลิกได้
อ่าฮะ อ่าฮะ
นะสามารถทำได้นะเพียงแต่ว่าเราพอเราไปพึ่งไปอิงกับโลกมากเช่นไปดูอันดับเกี่ยวกับในโลกบ้างไปดูอะไรบ้างเนี่ยผมคิดว่ามันทำให้เราไปผิดทางเหมือนกัน
อืม
อืมทีนี้
อืม
แต่อย่างนี้ทำแล้วก็ทำได้ครับ
ฮะ ถ้าผู้ปกครองสมมติอย่างผมเนี่ยเอาอะไรเปลี่ยนทัศนคติเข้าใจอย่างที่อาจารย์บอกนี่นะฮะ
ครับ
อ่า
แต่ระบบมันไม่เปลี่ยนเนี่ยเพราะว่าลูกผมก็ต้องคงต้องไปสอบ
ครับ
อ่า
โอเน็ตเอเน็ตอะไรนี่เหมือนเดิมจะทำยังไงอาจารย์มันก็ต้องจุดที่
ครับ ครับอันนี้เป็นความคิดที่ดีอันนี้ผมเจอปัญหาเดียวกัน
<laughs>
<laughs> ผมเจอปัญหาเดียวกัน คือถ้าเป็นไปไม่ได้เนี่ยไอ้ระบบประเมินผมแนะนำว่าควรมีการปรับ
ฮะ
อ่าฮะ
อ่า
ไปก็ปรับได้ถ้าปรับได้นะ
ฮะ
อ่าฮะ
แต่ถ้าปรับไม่ได้เราผมคิดว่าสุดท้ายมันก็อยู่ตัวความพึงพอใจของแต่ละครอบครัวครับ
ครับ
อืม
ว่าครอบครัวลูกเราจะให้ลูกเราเป็นเลิศเพื่อให้โอเน็ตเยอะๆ
ฮะ
หรือเราจะให้ลูกเราไปทางสายกลางหน่อยก็คือมีความสุขกับชีวิตแต่ก็ต้องมีเรื่องการเรียนบ้างหรือจะให้
อ่าฮะ
อ่า
ลูกเราแบบอีกแนวหนึ่งเลยผมคิดว่าแต่ละครอบครัวมี ที่มีข้อจำกัดและมีจุดมุ่งหมายไม่เหมือนกัน
ฮะเอ๊ะอย่าง
ครับ
นะแต่
เรื่องเมื่อกี้อาจารย์พูดเรื่องการศึกษาทางเลือกเนี่ยมัน
ครับ
อ่า
คือฟังดูมันก็น่าสนใจแต่ว่าเท่าที่เห็นในระบบเนี่ยนะครับไอการศึกษาทางเลือกต่างๆที่ดังๆเนี่ยมันกลายเป็นว่าต้อง
ครับ
ลูกคนมีสตางค์นะถึงจะเลือกทางแบบนั้นได้เนี่ย
ใช่ ใช่ครับ
ค่าเทอมเป็นแสนๆเลย
แต่ว่าผมเข้าใจว่าภาครัฐใช่ภาครัฐเรายังไม่ได้มองในมุมนั้นไงเราเอา
ครับ
อ่า
เน้นแบบว่า mass education อ่ะพูดง่ายคือ
ฮะ
อ่าฮะ
เอาแบบแกนกลางแล้วก็ใช้ทั่วประเทศอย่างเงี้ยจริงๆแล้วเนี่ย
อืม
อ่า
มันมีส่วนร่วมไม่เยอะคือไม่จำเป็นต้องภาครัฐอย่างเดียวก็ได้นะ
ฮะ
ครับ
ศึกษาทางเลือกมันมีทั้งระบบที่ผู้ปกครองก็มีส่วนร่วมภาคเอกชนชุมชนก็มีส่วนร่วมมาช่วยจัดกันเองแล้วสุดท้ายงบประมาณเนี่ยมันไม่ต้องใช้เยอะ
อ่าฮะ
ฮะ
อย่างที่คิด
ครับ
ก็มีหลายรูปแบบที่สามารถทำได้
ครับ
ครับ
อ่า
ครับสุดท้ายอาจารย์ครับถ้าสมมุติว่าไม่สมมุติแหละเอาจริงๆเลยเนี่ยนะ อาจารย์จะเสนอข้อคิดเห็นไปยังกระทรวงศึกษาธิการหรือคนที่เขากำลังจะเนี่ยผลักดันเรื่องการปฏิรูปโดยการเริ่มต้นเปลี่ยนแปลงโครงสร้างนี่นะครับอาจารย์อยากจะเสนอหรืออยากจะฝากอะไรไว้บ้างครับ
ครับ ที่จริงมันเป็นเรื่องใหญ่เนาะ
ฮะ
แต่ข้อเสนอหนึ่งคือ พอเรามีการปรับโครงสร้างปรับวิธีเราจะเน้นเรื่องของการจัดการซะมากกว่าเช่นเราจะคงมีการตั้งหน่วยงานใหม่อะไรทุกอย่างขึ้นมาเพื่อครอบคลุมอีกทีนึงมี
อืม
super board การศึกษาซึ่งมันไม่เกี่ยวกับเรื่องของคุณภาพการศึกษาเลย
ฮะ
อ่าฮะ
นะคุณภาพการศึกษาง่ายๆผมว่าง่ายๆคือว่า ตัวที่สำคัญที่สุดคือตัวหลักสูตร
ครับ
และตัวคนที่สอนผมว่าสำคัญที่สุดนะฮะ
ฮะ ฮะ
ถ้าจะปรับถ้าจะอะไรตามเนี่ยไอ้ตัวปรับการจัดการมันเป็นเรื่องไม่ค่อยมีความจำเป็นมากแต่เน้นหลักสูตรยังไงให้เด็ก คิดวิเคราะห์เป็น
อืม
อือฮึ
นะแล้วก็มองมีการปรับตาม generation ของเด็กเด็กสมัยนี้ไม่เหมือนกับ generation ที่เขาเคยสอนมาก่อน
ครับ
อือฮึ
นะเด็กสมัยนี้อยู่กับไอทีอยู่กับอะไรต่างๆเนี่ยมีการปรับอะไรที่เขาได้ใช้ประโยชน์ได้ใช้ในการคิดวิเคราะห์ด้วยความคิดสร้างสรรค์ที่สำคัญมาก
อือฮึ
อืม
แต่ซึ่งปัจจุบันเนี่ยผมคงเน้นเรื่องหลักสูตรเป็นตัวตั้งแล้วก็หาครูหาอะไรที่เข้าใจเด็ก
ฮะ ฮะ
นะตรงนี้สำคัญที่สุดตรงนี้ของผมครับ
ครับ
ครับเอาละฮะ
ครับครับเอาละครับขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ
ครับผม
ครับ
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 สวัสดีครับ
สวัสดีครับขอบพระคุณนะครับศาสตราจารย์ดร.พิริยะผลพิรุณนะครับจากคณะพัฒนาการเศรษฐกิจสถาบันบัณฑิตพัฒนบริหารศาสตร์หรือว่านิด้านะฮะ
สวัสดีครับ
นะครับก็ต้องดูกันนะครับคล้ายๆกับที่วันก่อนเราคุยกับ อาจารย์จากจุฬาท่านหนึ่ง
อ่าฮะ
ดร.อมรวิทย์นาครทรรพนะคือโครงสร้างโอเคก็อาจจะจำเป็นในสถานการณ์แบบนี้การปรับโครงสร้างการดึงอำนาจเข้ามาจาก
อ่าอ่า ครับ อือฮึ
ส่วนกลางนะครับในการ บูรณาการต่างๆแต่ว่าสิ่งสำคัญ
อ่าฮะ
มันจะไม่เกิดประโยชน์อะไรมากเท่าไหร่เลยถ้าหากว่า เราเปลี่ยนโครงสร้างแต่เราไม่เปลี่ยนวัฒนธรรมหรือวิธีคิดแต่อาจารย์พิริยะแกก็ใช้คำว่าทัศนคติก็คล้ายๆกัน
อืมอืม อ่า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 ครับ
นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญเนี่ยก็ต้อง
ครับ
พยายามช่วยกันอ่ะคือ
อืม
เราจะไปต้องรอดูกันบางทีมันเป็นเรื่องที่เราไม่ใช่นั่งดูเฉยๆช่วยกันได้ก็ต้องช่วยกันในเรื่องแบบนี้นะ
อ่า ครับจริงๆในทางการศึกษาแบบหนึ่งที่ผมว่าน่าสนใจเหมือนกันที่ศึกษาด้วยตนเองที่ครอบครัวเป็นคนจัดการศึกษาให้อะไรต่างๆด้วยนะฮะ
homeschool เนี่ยนะครับแต่ว่าคุณรัฐวุฒิเชื่อไหมว่าไอ้
ผม
homeschool เนี่ย
พอไปถึงจุดหนึ่งฮะ
ผู้บริหารโรงเรียนบางคนยังคิดว่า
อ่า
เป็นหลักสูตรสำหรับเด็กที่มีปัญหา
อืมอืม
ผมเคยคุยกับผู้ระดับผู้อำนวยการโรงเรียนเนี่ย
อ่า
เขาพูดออกมาทำนองว่าเนี่ยไอ้ homeschool เนี่ยคือเด็ก
อืม
ที่ไปไม่ไหวแล้วจริงๆอะไรทำนองนี้นะอันนี้ก็เป็นเรื่องทัศนคติเหมือนกัน
อ่า อ่า อ่า
นะครับหรือในวงการครูเนี่ย
ครับอันนั้น อ่าฮะ
ที่เขามีการเลือกตั้งตำแหน่งอะไรการผู้แทนครูต่างๆเนี่ยนะ
อ่าฮะ
ซื้อเสียงกันไม่แพ้เลือกตั้งสสอ่ะ การเมืองมันสูงขนาดนี้แหละ
อ่า
นะครับมันก็มีปัญหาเหมือนกันนะเรื่องบุคลากรเรื่องอะไรนี่นะครับ
ครับ ครับ
สนามข่าว101